มารับประทานอาหารร้านมัณฑะเลย์เนาะ มาดูของโบราณนะ ของโบราณของพม่า ก็สวยงามนะ เนี่ยสวยงามเลยนะ เดี๋ยวเรากลับไปเราไปทำนะ เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันทำออกมาสวยงาม เนี่ยเห็นไหม อันนี้กระจกนะ กระจกเจ้านางสมัยก่อน เห็นไหม งามสวยงาม แผ่นดินพม่าก็มีนะ สวยงาม เราก็ทุกวันก็แก่ขึ้น แก่ขึ้น เอ้า ไม่ใช่เรื่องเล็กเลย ชีวิตสังขารเราแก่ไปแล้ว แก่ชีวิตสังขารเรา ในของโบราณ ถ้าใครอยากจะชมของพม่าก็มาที่นี่ มาที่นี่นะ มาแอ่วตี้นี่ โลนี่งามแต๊โลนี่ เปิ้นเฮ็ดสังซ้ำเฮ็ดงามบอกนี้เนาะ เปิ้นมาเก็บรวบรวมไว้ เฮาก็หลีเก็บรวบรวมเนาะเนี่ย นี่กระจก กระจกบานใหญ่ เห็นไหม เราก็แก่แล้ว สังขารเราเนี่ยแก่ไปเรื่อยๆ แก่ไปทุกวัน พิพิธภัณฑ์ โอ้ นี่งามแต๊ อันนี้เปิ้นจำหน่ายกั๋นเนาะ เปิ้นขายกั๋นเนาะ เปิ้นขายอยู่จ้ะเนี่ย ถ้าบ่ขายนี่ หรือว่าเปิ้นเอามาโชว์เฉยๆ สวยงาม นี่ สวยงาม มันมีดอก เป๋นมีดอก มี <coughs> ดอกมีหมอนมันแถวนั้นนะ อันนี้ร้านอาหารมัณฑะเลย์ เนี่ย ของสวยงาม เฮาก็เฮ็ดแบบเฮา อันนี้ก๋างใส่เงินใส่คำเหมือนตัง ใผมาแอ่ว นี่วัฒนธรรมพม่าเนี่ย เอาโล นี่ โอ้ สวยงาม อันนี้เนี่ย นี่เป๋นสัญลักษณ์สิงห์พม่า สวยงาม เฮาหันของเปิ้นมาหยองนี่งามเนาะ อยู่เมืองเฮานี่มันงาม อยู่เมืองเฮานี่ใผใค่เอาไว้ตี้ไหนก็ไว้ นี่ อันนี้ก็งาม เมียนมาปีโต๊ะ อันนี้ครับ เอิบเงินเอิบคำ เอิบปู สมัยตั้งอันนี้ อันนะ เปิ้นเฮ็ดออกมางามบอกนี่ เป๋นเพชร เป๋นไม้หิน เปิ้นออกมาเฮ็ดงาม อย่าง วันนี้เฮาตี้มีของงามมื้อนี้เนาะ ของงาม เฮาก็ใค่ได้ของงาม อันนี้เป๋นตี้อัน โอ้ งามแต๊ เสียงสันร้านอาหาร มาแอ่วก็มาเนอะ มาแอ่วตี้ร้านอาหาร อันนี้กระจกนะ โอ้ เฮ็ดงาม ของเฮานี่แก่ แก่คำ แก่ลุลำ ลุลำคำชราไป